สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ดิฉันชื่อนางสาวจรีพรมณีนาคก็จะมาเป็นพิธีกรในงาน วันเกิด งานวันเกิดของพศวัฒน์นะคะ ขอ ขอเรียนเชิญเจ้าของวันเกิดก่อนค่ะ ขอเรียนเชิญ เพื่อนมากล่าวอวยพรด้วยค่ะ
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ขอเงียบๆนิดนึงครับขอสมาธิได้ครับ วันนี้ก็คงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของคุณพศวัตรครับ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับ ซึ่งท่านนั้นเป็นบุคคลที่เรานั้นรักและเคารพนับถือมาอย่างยาวนานนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นท่านได้ประกอบคุณงามความดีไว้อย่างมากมายนะครับ และตอนนี้นะครับผมขอให้ทุกท่าน ยืนขึ้นนะครับแล้วก็จับแก้ว ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้กับ ท่านพศวัตรหน่อยนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านพศวัตรนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ได้ฟังคำอวยพรไปแล้วนะคะมาขอเชิญคุณพศวัฒน์มา กล่าวอะไรด้วยค่ะ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและเป็นที่รักทุกคนนะครับ ผมก็รู้สึกซาบซึ้งมากนะครับ ที่ท่านได้มาอวยพรในวันเกิดผมในวันนี้นะครับ โดยที่งานนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดคนในครอบครัวนะครับญาติสนิทมิตรสหาย แล้วก็ทุกคนนะครับได้กันลงแรงลง ลงแรงลง แรงกายแรงใจนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดงานนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมขอน้อมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์มาอวยพรวันเกิดของผมในวันนี้นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับบ้านอยู่ไกลนะครับทั้งต่างประเทศก็มีนะครับ ต่างจังหวัดในชนบทก็มานะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอ ให้พรที่ทุกคนนะครับอวยพรให้ผมเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณวัชวัฒน์ก็ได้กล่าวอะไรไปแล้วนะคะก็ขอเชิญร่วมสนุกกับงานนี้ได้เลยค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายทรัพย์สินครับได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในงานแสดงนี้ ลำดับต่อไปก็ขอ เชิญคุณณนิชาขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับบัณฑิตใหม่ด้วยครับ
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนอื่นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นตัวแทนท่านได้ขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีกับ บัณฑิต <laughs> ไม่ตื่นเต้นบัณฑิตบัณฑิตใหม่นะคะอย่างคุณมานีนะค่ะ ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณมานีนะนะคะที่ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ค่ะ ทางเจ้าภาพนะคะมีความมุ่งมานะในการเรียนมากค่ะเป็นคนขยันค่ะจากที่ได้รู้จักมา แล้วก็ต่อจากนี้นะคะก็ขอให้คุณมานีนะนะคะมี งานที่ดีทำค่ะ ค่ะแล้วก็ชีวิตราบรื่นนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณณนิชามากนะครับลำดับต่อไปก็ ขอเชิญคุณมานีนะแสดงความรู้สึกนิดหน่อยครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับผมรู้สึกยินดีมากที่ ท่านได้เสียสละมาร่วมงานในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณ และที่สำคัญผมต้องขอบคุณพ่อแม่ผมที่คอยให้กำลังใจ ครูบาอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำและเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอด ผมขอ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าลำดับต่อไปนะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีให้กับบัณฑิตรุ่นใหม่ด้วยครับ บัณฑิตใหม่ เอาพวกเรา ใช่โย ใช่ ใช่ เอ่อ เชิญนั่งได้ครับเชิญนั่งได้ครับ เอ่อเชิญพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะครับถ้าเกิดงานมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ ผม ชื่อนายวิทยวัฒน์นะครับ หรือจะเรียกว่าอ๋องก็ได้นะครับ ได้ ได้เกียรติเป็นพิธีกรนะครับ ของงานมงคลสมรสในวันนี้ระหว่างคุณโอ๊ตแล้วก็คุณจุ๊บแจงนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับลำดับต่อไปก็ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวขึ้นมาบนเวทีนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับว่าเอ่อมีความเป็นมายังไง เอ่อเริ่มชอบกันได้ตั้งแต่ตอนเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับวันนี้เป็นเจ้าบ่าวครับดีใจมากเลย ทุกทีได้แต่ได้แต่ไปงานคนอื่นวันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ ผมกับน้องจุ๊บแจงนะครับ ผมเจอน้องเขา ตอนแรกผมไม่สนใจน้องเขาเลยนะครับ พอผมเห็นคิ้วน้องเท่านั้นแหละอุ้ยใช่เลยคนนี้ ผมก็เลย คุณสวยมากผมชอบคุณขอเบอร์ได้ไหมครับ แล้วก็ไม่นานครับผมก็ ผมก็ ผมก็ได้เป็นแฟนกับน้องเขาครับ เราคบกันมาประมาณสิบสี่ปี วันนี้เป็นวันสำคัญของเราผมดีใจมากครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางานมงคลสมรสของผมในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้คือแขกผู้ใหญ่ทุกท่านครับ พ่อแม่น้องจุ๊บแจงพ่อแม่ผม งานคืนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรมากแต่อยากบอกพ่อกับแม่น้องจุ๊บแจงว่า คืนนี้น้องจุ๊บแจงเสร็จผมแน่ ที่รักตาเธอแล้วล่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ทำให้เราสองคนมีวันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเราสองคนนะคะ ค่ะ เอ่อ แล้วก็ ค่ะ ก็คบกับพี่โอ๊ตมานะคะ พี่โอ๊ตเป็นคนดีมากเลยค่ะ ดูแลดูแล ดูแลน้องมาโดยดีตลอดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ก็เจ้าบ่าวเอ่อดิฉันแล้วก็เจ้าบ่าวนะคะ จะขอจดจำภาพบรรยากาศในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบ เอ้ยแล้วก็ขอ ขอขอจดจำแบบว่าคำอวยพรนะคะ ที่ทุกคนได้ให้เราสองคนมานะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้า งานงานแต่งงานของเรานะคะ มีความผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขอ น้อมรับแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็รู้จักกันไปแล้วนะครับว่า รักชอบกันได้ยังไงนะครับสิบสี่ปีที่ผ่านมานานนะครับ ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง ครับ ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับจะเชิญแขกผู้เกียรติอาวุโสนะครับขอเชิญคุณแชมป์นะครับขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ
กราบสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับกับน้องโอ๊ตแล้วก็น้องจุ๊บแจงนะครับก็ผมเป็นญาติฝ่ายญาติของน้องจุ๊บแจงก็ เห็นน้องจุ๊บแจงมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ เป็นเด็กที่นิสัยดีนะครับ น่ารักนะครับ ก็ เหมาะก็มาได้คบกับน้องโอ๊ตก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันเลยทีเดียวครับ ก็ขอให้มี เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งคู่มีความสุขครับอยู่กับในครอบครัว ชีวิตในครอบครัวดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้ความรักชั่วนิรันดร์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอขอบคุณคุณแคทมากนะครับแล้วลำดับต่อไปนะครับ ก็เป็นช่วงสำคัญระหว่างที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวรอคอยนะครับก็อยากจะขอให้ทั้งคู่เนี่ย แสดงความรักกันสักเล็กๆน้อยๆครับ เป็นพอเป็นพิธีครับ ครับ อ่าแล้วก็ ขอแขนเขินแทนนะครับก็เดี๋ยว อ่าขอเชิญแขกทุกท่านนะครับร่วมร่วมกัน อ่า อวยพรนะครับขอให้ทุกท่านยืนขึ้นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวคุณโอ๊ตและคุณตุ๊กแจนะครับจะตัดเค้กนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่า เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจะให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับลงไปทักทายแขกทุกท่านนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะนั่งได้ครับ ก็ขอให้แขกทุกท่านนะครับร่วมเฉลิมฉลองงานในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณครับ
ทุกท่านนะคะในงานนี้ก็เป็นงานมงคลสมรสนะคะดิฉันนางสาวอัชริยาก่อกองนะคะเป็นได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในงานมงคลสมรสของคุณสุภาพรนะคะกับคุณอัคร เดช ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญท่านบ่าวคู่บ่าวสาวนะคะคุณหมูกับคุณโบ๊ทนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้กล่าวอวยพรนะคะกล่าวคำอวยพรสักเล็กน้อยให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ผมก็ยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเป็นผู้อวยพรแก่คู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับคุณชยาคุณอัครเดชและ คุณชยาพรนะครับ ก็ วันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกคนก็คงจะมีความสุขเช่นเดียวกับผมนะครับที่ได้เห็นคู่บ่าวสาว มีความสุขสดใส กันนะครับ ผมก็รู้จักกับเจ้าบ่าวตั้งแต่เรียนนะครับเขาเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรคอยช่วยเหลืองานเพื่อนๆทุกคนนะครับก็เจ้าสาวโชคดีแล้วครับ ก็ พวกเรานะครับก็หวังให้ทั้งคู่ครองรักกันไปตราบชั่วฟ้าดินสลาย ขอบคุณครับ
ค่ะก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ ขอขอบคุณท่านผู้กล่าวอวยพรนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวกล่าวอะไรให้กับ ขอเรียนเชิญบ่าวสาวนะคะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ ขอเชิญเจ้าสาว
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้เรามีในวันนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดสำหรับพวกเราสองคน ค่ะ
ก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็ เพื่อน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 ๆก็พ่อแม่ที่มางานในวันนี้ครับ ผมรู้สึกปลาบปลื้มมากๆครับ ที่แบบ ปลื้มใจพูดแต่ไม่ออก ผม ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ที่ท่านผู้มีเกียรติได้มาวันนี้ผมรู้สึกดีใจ แล้วก็ ผมและเจ้าสาวก็ได้คบหากันมาเป็นเวลานานได้ศึกษาดูใจกันเป็นอย่างดีก็จะถึงวันสำคัญของของเราสองคน ผม ก็ขอขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาอวยพรในวันนี้ครับ ขอให้ คำอวยพรของท่านได้ สนองแก่ท่านครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่างานมีการผิดพลาดอะไรก็ แจ้งผมได้นะครับ แล้วก็ผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะในลำดับต่อไปก็ขอเรียนก็ขอ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแสดงความรักต่อ แสดงความเอ่อให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแสดงความ แสดงความรักต่อกันค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มี แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะโปรดยืนขึ้นค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะตัดเค้กค่ะ ค่ะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ ท่านแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเรียนเชิญนั่งเลยค่ะ